มีภาษาไทยไหมครับ สระ สระอะไรครับ
อา
โอ้ถูกต้องสระอา
จริงๆจำได้นานแล้วนี่
อ๋อโอเค อ่านว่าอะไรอันนี้
กออากา
อ่า
ตออาตา
ต่อไป
ออาอา
อืมถูกหมดเลย
ยออายา
โอเค
ลออาลา
อืม ภาษาอังกฤษเรียก donkey ลาเนี่ย
รู้
อืมโอเค next
ขออาขา
นี่ใช่ไหมเหมือนเนี่ยขาอ่ะ
จะไม่ดูที่รูป
อ่าฮะ
หอ
เอา
อาหา
เออ รอบนี้ ไม่ผิดเลย เห็นไหม
ยังดูสระ
Good ยังอยู่ที่สระอาอ่ะ
กออากามออามากามา
อืมถูกครับ next
ทออาทายออายาทายา
อ่าฮะ
ตออาตา อย่าเพิ่งนะตินคิด
ครับ
อย่าบอกจริงนะครับ
ครับ
เข้าไปอันหนึ่งก่อนก็ได้
เป็น animal ที่มีหาง นั่นแหละเป็น animal ชนิดหนึ่งมีหางแล้วก็มีฟัน ใหญ่ๆมี stripe สีดำ
ไม่รู้
ตัวอะไร
ใช่
ภาษาไทยเรียกว่า
อย่าเพิ่งเดินคือภาษาไทยอยู่
อือฮึ tiger ภาษาไทยเรียกว่า
สอ อาตา
อ่าเสือก็คือสออาสาถูกต้อง
ตาสา
Good job next ถัดไปครับ อืมถัดไปอะไรครับ
ไม่รู้อ่ะ
อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าฝอฝา ฝอฝา อ่ะผสมครับ
ฟฟันฟออาฝา
อ่าฮะ
กออากาฝากา
ถูกต้อง next ถัดไปครับ
ไม่รู้อ่ะ
อันนี้ เขาเรียกว่าเนี่ยรูปนี้เขาเรียกอะไร
ศาลา
เออใช่อันเนี้ยสอศาลาตัวแรกเนี่ยเขาเรียกสอศาลา สอ อ้าว ผสมครับลูก
สอศาลา
สออา
สา ลออาลาสาลา
โอเค ต่อไป อันนี้ตัวอักษรอะไรครับจำได้ไหม
กออากาโมอามากามา
อันนี้แล้วนี่นี่อยู่นี่แล้วเนี่ยอีกสองคำก็จะเสร็จแล้วอันเนี้ย
ราชา
ราชารอเรือ
รออาลา
อ่า
ชออาชาราชา
ถูกต้องต่อไป
ไทย
ตัวนี้ตัวอะไร
มามิ
ครับ
ขออาคา
ตัวอักษร
ถออาถาคาถา
เอ้าจำได้อยู่นะเนี่ย not bad
เพราะว่า
ไม่เลวเลย
นี่เป็นถอถุงไง
ใช
ถอถุงเหมือนกอไก่แต่มันมีหัว
่ อ๋อ ถูกต้องครับ
อยู่ข้างใน
ใช่ครับ